แมงวันลงก่อนจ้า สวัสดีตอนเช้าเช้า ก่อนจะนอนก็จ้อง ช่วงเที่ยงก็จ้องกับระบบ การเข้าถึงให้เยอะๆนะ โอ้ยสวยๆงามๆนะจ๊ะคุณแม่ป้าพา คุณแม่ป้าพาคนแม่พี่ๆน้องๆอรุณสวัสดิ์ยามมื้อเช้าจ้า แม่งวันก็มาพบปะพบจับจ่ายใส่สอยในครัวเรือน เยอะๆเหมือนกับเพื่อน อยากเป็นคนขยันอยากเป็นคนเก่งกับเพื่อนๆเรียกให้ได้สิทำให้ได้ ไม่ยอมถอย ทดสอบตัวเยอะๆแมงวันดูเวลาก่อน เอา เพิ่มอีก บ้านเฮาก็สิช่วงนี้ก็สิตีห้า ตีห้าสร้างรายได้กับ เอ ไอ เพิ่นเนาะ เพื่อเป็น เมตตา คนบ้านๆ ช่วงเช้าแมงวันก็บ่ได้เข้าหาคุณแม่ผ้าหลายมื้อแล้วช่วงนี้แมงวัน เข้าสวนแตะเช้า แต่ก็แมงวันก็บ่ขาดตกปกพร่องนี่ ก็ส่งงาน สม่ำเสมอ โมงก็สิลง จากการไลฟ์สด ส่งคลิปมื้อใดมื้อนั้นล่ะคลิปแมงวันก็สิแตกแสนแตกล้าน ขอให้ชั่วโมงนี้คุณประกายคุณประกายนี่แมงวัน แต่เขาไป ชมคลิปอยู่เนาะ บัวลอยสวัสดีค่ะสวัสดียามมื้อเช้าเช่นกันจ้า คุณสุเนตรก็กดหัวใจดวงที่ผมยินดีจ้า ครัวคุณอึดก็สวัสดีคุณแม่นวายทักทาย ให้การเข้าถึงเพิ่มขึ้น ลดลงเยอะ แต่แมงวันกับอัญญำทอดแมงวันกับสิสู คุณแม่นวายสวัสดีคุณ บัวลอยสวัสดีกันจ้ารักรักกอดกอด เข้ามาไล่สด อีก เพราะว่าการเข้าถึงลดลงเยอะลดยัง เข้าสู่บ้านหลังน้อยๆของแมงวันคงศิลา ไลฟ์สดจากขอนแก่น อำเภอแวงน้อย บ้านเฮาก็สิช่วงนี้ก็สิตีห้า ตีห้า เรียนรู้ไปกับระบบ เอ ไอ จะเรียนรู้ไปกับเพื่อนๆ จากพนักงานคนนี้ ปุ่มเป้าหมาย อนาคตข้างหน้า สิบ่อยู่ซ้ำนี่เด้ กันเบิดละมั้งเป็นเงียบเงียบ เป็นเงียบเงียบนะ บางท่านอาจจะบ่ทันตื่นบางท่านก็สิอยากเป็น หารายได้กับ เอ ไอ เพิ่นกับบอสมาก มีความหวัง ต้องมีรายได้ เสริม เสริมมากๆ อาจจะเป็นคนดัง เป็นไปได้เลย <laughs> ออกบ้านครับไปสระบุรี สระบุรีหม่องเก่านั่นบ่ สระบุรีหม่องเดิมนั่นบ่ แต่ขยันทุกวัน อดทนทุกวัน ถึงเวลาก็พักผ่อนตื่นขึ้นสำหรับหนึ่งวันลงจากการไลฟ์สดนี่ก็สิเข้าสวน เข้าสวนรดน้ำผัก สายจักน้อยแมงวันก็สิเข้าสวนรดน้ำผัก ตั้งแมงวันเริ่มจะงามหลายแล้ว บางสิ่งบางอย่างผลประดิษฐ์แม่อุปุ ถ้าอ่านผิดก็ขอโทษหลายๆเด้อ จบป สี่เนาะแม่พาเนาะ แม่คำพานี่ชั่วโมงไลฟ์สดนะ ไลฟ์สดจากขอนแก่น อยู่อำเภอแวงน้อย ปุจ้าปุจ้าแวะกดใจดวงที่แปดจ้าขอบคุณค่ะ บ็อกเซอร์กาแล็กซี่ น้อย ผ่านไปผ่านมากะ แวะ มาทักทายได้จ้า คุณทุกท่านตื่นขึ้นมาก็ ขอให้ได้รับแต่สิ่งดีๆ ได้รับแต่สิ่งดีๆกำลังใจ พ่อแม่พี่น้อง ชาวจีเตอร์เนาะพี่น้องชาวเลียว คุณกลัวก็สวัสดีคุณแม่อำนวย คุณแม่อำนวยหรือแจ็คนี่แหละ เฟซบุ๊ก ของบอสมาร์กระบบ เอ ไอ ที่ทำให้ หาอาชีพมาเสริม สร้างรายได้กับ เฟซบุ๊ก ผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้จ้ายินดีต้อนรับจ้า เข้าสู่ห้องไร่ของแม่งวนกงศิลา ขอกำลังใจจากเพื่อนๆการเข้าถึงแม่งวนลดลงแม่งวนก็เลย มาเริ่มขึ้นไล่สดไล่สดจากจังหวัดขอนแก่น ช่วงตีห้าเนาะ ยามเช้า เพราะว่าการเข้าถึงแมงวันลดลงอย่างมากเลย หลังจากสี่หมื่นหลังจากสี่หมื่นลดงานเนาะ แบ่งปันเวลาให้เพื่อนๆนะ แบ่งปันเวลาให้กับเพื่อนๆต้องรู้จักแยกแยะ กันเบิดละมั้งเป็นเงียบเงียบ เป็นเงียบเงียบนะ บางท่านอาจจะบ่ทันตื่นบางท่านก็สิ ปุจ้าปุจ้าแวะกดใจดวงที่แปดจ้าขอบคุณค่ะ บ็อกเซอร์กาแล็กซี่ คุณแม่นวาย สวัสดีคุณ บัวลอยสวัสดีกันจ้ารักรักกอดกอด บ้านเฮากะสิช่วงนี้กะสิตีห้า ตีห้าเรื่องเขามาหากะสิว่า กะสิไปทำงาน พูดคุยจักหน่อยก่อนเราอยู่ต่างประเทศนั่นเอง เอาละดีกับสวัสดีบัวลอยบัวลอย ขอให้ทุกคนทำมาหากิน ทำมาหากินเพื่อปากเพื่อท้อง สำหรับแมงอนุญาตค่ะ จ้า ขออนุญาตไม่เป็นไม่เป็นไรไม่เป็นไรกันเบิดละมั้งเป็นเงียบเงียบ เป็นเงียบเงียบนะ บางท่านอาจจะบ่ทันตื่นบางท่านก็สิ อาทิตย์ละหนึ่งอาทิตย์หนึ่งกะ สี่โมงถึงห้าโมง ไปวันอาทิตย์ แต่ละมื้อแต่ละวันมันส่ง ให้หนึ่งวันทำงานอย่างแน่คุณแม่พากำลังรับชมคุณแม่พา ผ่านไปผ่านมาทักทายกันในจ้า ชมยอดสมาธิ คว้าเงินบนอากาศบอดมักมาจับใจใส่ๆบ่เหมือนทำมาหากิน ทำมาหากินเพื่อปากเพื่อท้อง สำหรับแมงวัน ภูมิลำเนาไลฟ์สดจากขอนแก่นอำเภอแวงน้อย ยินดีต้อนรับเด้อเข้ามาทักทาย ทดสอบตัวเอง เราจะ ให้เก่งกับเพื่อนๆสวัสดีสำหรับดาเพื่อนเข้ามาหากันสิว่า ก็สิไปทำงาน พูดคุยจักหน่อยก่อน บ้านเพิ่นบ่น้อเพิ่นว่า อันนี้ ขึ้นอยู่กับ เอ ไอ เพิ่นเนาะค่ะ ไลฟ์สดจากหวนก็ออกไปนิดๆหน่อยๆคุณอรดีคุณบัวลอยขออนุญาตค่ะ ขออามีความหวัง ต้องมีรายได้ เสริม เสริมมากๆ ผ่านไปผ่านมาทักทายกันได้จ้า ชมหยอดเองทุกวันทุกวัน จะพยายามทุกวันทุก